สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่สี่ ครับหยกมีเงินน้อยกว่าทับทิมอยู่ สิบเจ็ด บาท และทับทิมมีเงินมากกว่ามรกตอยู่ สี่สิบหก บาท ถ้ามรกตมีเงินอยู่ ยี่สิบเอ็ด บาท แล้วทั้ง สาม คนมีเงินเท่าไหร่อ่ะข้อนี้ทำไงครับ แก้สมการนั่นเองครับ นะครับ แก้สมการออกข้อสอบเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่ยังไม่คล่องเรื่องสมการนะครับ ไปฝึกทำฝึกเรียนไปเรียนกับคลิปของพี่ก่อนก็ได้นะครับอ่าให้แก้สมการคล่องๆก่อนนะครับ แล้วก็จะมาฝึกทำข้อสอบได้ง่ายๆนั่นเองอ่ะข้อนี้นะครับเขาถามว่าหยก ใช่ไหมครับ ในนี้มีตัวละครกี่คน สาม คน มีหยก มีทับทิม แล้วก็มีมรกตนั่นเอง โจทย์ถามว่าทั้ง สาม คนมีเงินรวมกันกี่บาทก็คือหยกอะไรครับ บวกทับทิม ใช่ไหมครับ บวกมรกต นั่นเองนะครับ มีเงินรวมกันกี่บาทนั่นเองนะครับอ่ะ มาหาแต่ละคนก่อนเลย ตอนนี้เรารู้อะไรบ้าง โจทย์บอกมาว่าหยกมีเงินน้อยกว่าทับทิม สิบเจ็ด บาทนะครับ หยกมีเงินน้อยกว่าทับทิม สิบเจ็ด บาทนะครับ ใครมีเงินมากกว่ากัน เอาเอาแค่ประโยคนี้ก่อนครับ ระหว่างหยก กับทับทิม ใครมีเงินมากกว่า เขาบอกหยกมีน้อยกว่าทับทิมอยู่ สิบเจ็ด บาท หยกมีน้อยกว่าทับทิม แสดงว่า หยกกับทับทิมใครมากกว่า ทับทิมมากกว่านะครับหยกนี่ไงก็บอกว่าหยกมีน้อยกว่า ใช่ไหมแสดงว่าทับทิมมีทำไมทับทิมมีมากกว่าหยกนะครับ ทับทิม มีเงิน มากกว่า ทับทิมมีเงินมากกว่าหยกนะครับอ่าหยกมีเงินน้อยกว่าทับทิมหรือใครจะบอก หรือใครจะบอกว่าหยกมีเงินน้อยกว่าทับทิมก็ได้นะครับอ่ะแล้วเขียนสมการยังไง หยก หยกนะครับ กับทับทิม ใครมีเงินมากกว่า อ่านี่ไงทับทิมมีเงินมากกว่าใช่ไหมครับทับทิมมีเงินมากกว่าเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้หยกมีเงินเท่ากับทับทิมหยกต้องทำยังไง หยกต้องบวกเงินเพิ่มเข้าไปใช่ไหมครับบวกไปกี่บาทครับสิบเจ็ดบาทนั่นเองใช่ไหมครับอ่าเห็นไหมครับ หยกต้องบวกเงินไปบวกบวกเงินเพิ่มไปอีกสิบเจ็ดบาทถึงจะได้เงินเท่ากับทับทิมนั่นเองนะครับหรือหรือใครจะบอกว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือใครจะบอกว่าทับทิมนะครับ ลบไปสิบเจ็ดบาทให้เหลือเงินเท่ากับหยกอ่าใครจะทำใครจะสร้างสมการยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วทำไงต่อครับโจทย์บอกอะไรมาอีกอ่านี่คือสมการที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับสมการที่สองครับทับทิมมีเงินมากกว่ามรกตสี่สิบหกบาท ทับทิมมีเงินมากกว่ามรกต สี่สิบหก บาทอ่ะมีทับทิม ทับทิม มรกต ใครมีเงินมากกว่ากันครับ ทับทิมมีเงินมากกว่ามรกต ทับทิมมีเงินมากกว่าแสดงว่าทับทิมมากกว่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทำไงครับ ทำไง หมายความว่ามรกตต้องบวกเข้าไปกี่บาทครับต้องบวกเข้าไปสี่สิบหกบาทใช่ไหมครับถึงจะได้เงินเท่ากับเท่าไหร่ถึงจะได้เงินเท่ากับทับทิมนั่นเองนะครับอ่านะครับคิดอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่า เสร็จแล้วนะครับ ทำไงต่อครับนี่เป็นสมการที่สองนั่นเองนะครับอ่านะครับเสร็จแล้วครับต่อไปครับ โจทย์บอกอะไรอีกถ้ามรกตมีเงินยี่สิบเอ็ดบาทอ่านี่โจทย์เขาบอกไอ้นี่มาให้แล้ว มรกต เท่ากับยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้นะครับมรกตเท่ากับยี่สิบเอ็ดบาทนะครับทำไงครับ เราเอาค่าของมรกตไปแทนในนี้ได้เลยยี่สิบเอ็ดบาทนะครับอ่าเห็นไหมครับทีนี้ พอเราเอาค่ามรกตไปแทนยี่สิบเอ็ดบาทเราได้อะไร เราได้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นยี่สิบเอ็ดบวกกับอะไรครับ ยี่สิบเอ็ดบวกกับสี่สิบหกกลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็น หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ใช่ไหมครับ สี่บวกสองเป็นหกเพราะฉะนั้นทับทิมมีเงินเท่าไหร่ ได้ยัง ทับทิมมีเงินเท่าไหร่ ทับทิมมีเงินหกสิบเจ็ดบาทนั่นเองนะครับอ่ะเรารู้แล้วทับทิมมีเงินหกสิบเจ็ดบาทแล้วก็เอาค่าของ ทับทิมไปแทนในสมการที่หนึ่งตัวนี้นั่นเองหกสิบเจ็ดลบสิบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ครับหกสิบเจ็ดลบสิบเจ็ดเหลือห้าสิบนั่นเองนะครับเจ็ดลบเจ็ดลบศูนย์ หกลบหนึ่งเหลือห้าเพราะฉะนั้นหยกมีเงินกี่บาทครับ หยกมีเงินกี่บาทหยกมีเงินห้าสิบบาทนั่นเองนะครับได้คำตอบยังครับได้แล้วครับหยกบวกทับทิมบวกมรกตมีเงินกี่บาทครับ หยกกี่บาทครับหยกห้าสิบ ทับทิมหกสิบเจ็ดแล้วก็มรกตยี่สิบเอ็ดบาทนั่นเองนะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ บวกกันเลยบวกตัวนี้บวกกันได้ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด หกบวกสองเป็นแปด แปดสิบแปดบวกห้าสิบได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทนั่นเองนะครับ อ่าเป็นคำตอบครับ เห็นไหมครับง่ายๆนะครับไม่ยากเลย นะครับ นะครับฝึกแก้สมการให้คล่องๆนะครับใครยังไม่คล่อง